สัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่เฟดลดดอกเบี้ยลงไปร้อยละ ศูนย์จุดห้า ทองคำหุ้นต่างประเทศขยับขึ้นทำ all time high มี new high ใหม่หมดเลยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นสินทรัพย์ที่คนไทยชอบด้วยกันทั้งสิ้นคำถามต่อมาก็คือว่าถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้แล้วแนวโน้มต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นยังไงต่อเพื่อจะได้มาวางแผนวางกลยุทธ์การลงทุนได้ทีมงานเก็บรวบรวมข้อมูลจากนักวิเคราะห์มาฝากกันนะครับเริ่มต้นจากเรื่องของทิศทางราคาทองคำกันก่อนครับทางคุณธิพานววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท วาย แอล จี Bullion and Futures จำกัดบอกว่าทองคำในตลาดโลกทำจุดสูงสุดใหม่รับกับการที่เฟดลดดอกเบี้ยไปแล้วราคาคือ สองพันหกร้อย เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ครับส่วนหนึ่งราคาทองได้ตอบรับแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐที่ยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่เข้าไปด้วยราคาก็เลยดีดบวกขึ้นไปด้วยนะครับทีนี้ถ้าหากว่าประเจิญประเมินจากปัจจัยแวดล้อมตอนนี้ วาย แอล จี เชื่อว่าปีนี้ราคาทองคำยังเป็นขาขึ้นครับมองแนวต้านต่อไปอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ จนถึง สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ส่วนปีหน้าเป้าหมายให้ไกลถึง สองพันเจ็ดร้อย ถึง สามพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะครับ มาถึงปัจจัยที่ต้องติดตามแน่นอนครับยังเป็นเรื่องของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยปัจจัยเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศและก็การที่ธนาคารกลางต่างก็ต้องการเข้าซื้อถือทองคำกันเพิ่มมากขึ้นรวมไปจนถึงกระแสความต้องการในการลดการถือครองเงินดอลลาร์สหรัฐแล้วโยกเข้าไปถือทองคำแทนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ราคาทองคำช่วงนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ขยับมาดูราคาทองในประเทศกันบ้าง คำถามคือทำไมราคาทองในบ้านเราถึงยังไม่ทำนิวไฮตามราคาทองโลกเหตุผลก็คือการที่ค่าเงินบาทของเราแข็งค่าขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ถ้าเงินบาทไม่แข็งค่าแบบตอนนี้ถ้าหากราคาทองคำขึ้นไปแตะ สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้เรามีโอกาสจะเห็นราคาทองคำไทยไปได้ไกลถึง สี่หมื่นสองพัน จนถึง สี่หมื่นสามพัน บาทต่อบาททองคำเลยนะครับเพราะฉะนั้นจากการประเมินข้างต้นทาง วาย แอล จี เลยแนะนำนักลงทุนว่าช่วงไหนที่เห็นราคาทองปรับลดลงมาอยากให้รีบเข้าไปทยอยสะสมเพื่อเป็นการเฉลี่ยซื้อให้อยู่ในพอร์ตร้อยละสิบนะครับของพอร์ตรวมทั้งหมดเพราะเชื่อว่ามองไประยะไกลแล้วแนวโน้มราคาทองคำยังเป็นขาขึ้นอยู่แน่นอนครับ ขยับไปต่อที่กลยุทธ์หุ้นไทยกันบ้างจากมุมมองของคุณวิกิตธีระวรรณธีระวรรณรัตน์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงมองว่าอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่ปรับลดลงมาร้อยละ ศูนย์จุดห้า เป็นไปตามคาดการเอาไว้ครับและการที่เฟดส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องอาจจะทำให้เราได้เห็นดอกเบี้ยสหรัฐลดลงไปได้ถึงร้อยละ สองจุดห้า ถึงร้อยละ สองจุดเจ็ดห้า หรือมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยรวมๆไปแล้วถึงร้อยละสองซึ่งก็เป็นการลดดอกเบี้ยที่ไม่ได้เห็นไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ ส่วนดอกเบี้ยของไทยคุณวิกิตมองว่าน่าจะลงได้ตามดอกเบี้ยสหรัฐเราดูได้จากอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทดูได้จากนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการกู้เงินซึ่งถ้าหากว่าดอกเบี้ยสูงมันก็จะไม่เอื้ออำนวยต่อการระดมทุนเพราะว่าภาระดอกเบี้ยมันจะสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ โดยทางหลักทรัพย์บัวหลวงมองว่าปีนี้ดอกเบี้ยของไทยน่าจะปรับลดลงอย่างน้อยหนึ่งครั้งในปีนี้ครับ ส่วนผลในแง่การลงทุนบ้างหลักทรัพย์บัวหลวงชี้ว่าถ้าสหรัฐเกิดภาวะถดถอยจริงๆในแง่ของเศรษฐกิจตลาดไทยก็คงจะต้องมีผลกระทบแต่ไม่มากนักนะครับเพราะว่าไทยถือว่ามีภูมิคุ้มกันที่ดีจากเม็ดเงินที่จะเข้ามาช่วยรองรับไม่ว่าจะมาจากกองทุนวายุภักษ์หรือกองทุนไทย อี เอส จี และถ้ามองไปข้างหน้าหุ้นไทยก็ยังมีโอกาสฟื้นตัวต่อทั้งจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐการลงทุนในเมกะโปรเจกต์โครงสร้างพื้นฐานการลงทุนในเศรษฐกิจใหม่อย่างเช่นดาวเทียมสื่อสาร Data Center อย่างนี้เป็นต้นครับ และระดับหนี้สาธารณะของไทยที่มีอยู่ประมาณร้อยละ หกสิบสามถึงหกสิบสี่ ก็ไม่ได้ถือว่าสูงมากนักถ้าเทียบกับอีกหลายประเทศเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสนำเม็ดเงินมาลงทุนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจได้ครับ ในแง่กลยุทธ์การลงทุนหลักทรัพย์บัวหลวงแนะนำว่าภาวะแบบนี้นักลงทุนต้องใช้กลยุทธ์ balance port โดยแนะนำให้ลดน้ำหนักในตลาดสหรัฐแล้วกลับมาเพิ่มน้ำหนักในสินทรัพย์ทางเลือกพันธบัตรระยะยาวและก็รวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วย มาถึงความเห็นของคุณสิทธิชัยดวงรัตนฉายาครับนักกลยุทธ์อาวุโสตลาดหุ้นไทยและต่างประเทศฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ที่บอกว่าถึงแม้ว่าที่ผ่านมาหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีของสหรัฐจะเจอกับการเทขายทำกำไรในช่วงสั้นแต่ถ้ามองอัตราการเติบโตถือว่าอยู่ในระดับสูงนะครับถ้าเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นๆเพียงแต่ว่ามันผ่านจุดที่ดีที่สุดไปแล้วเพราะฉะนั้นมองว่าราคาหุ้นในกลุ่มนี้ยังเป็นขาขึ้นอยู่ได้ครับซึ่งการปรับตัวขึ้นหลังจากนี้จะเป็นการปรับตาม Fundamental หรือว่าปรับตามพื้นฐานเป็นหลัก มาถึงในแง่กลยุทธ์การลงทุนทาง InnovestX ยังคงแนะนำหุ้นเทคขนาดใหญ่ครับไม่ว่าจะเป็น Apple Intel Nvidia หรือ เอ เอ็ม ดี ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจเหมือนเดิมครับ ปิดท้ายด้วยมุมมองจากคุณชยนนท์รักการจนันท์ Head Coach and Co-founder Finnomena มองว่าหลังจากนี้ครับคงต้องจับตาว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะถดถอยหรือไม่หลังจากที่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับตัวเลขการจ้างงานตัวเลขการอัตราการว่างงานว่าจะแย่จริงหรือไม่ในช่วง สองถึงสาม เดือนนี้ ถ้าหากว่าภาคแรงงานของสหรัฐยังแย่ลงไปเรื่อยๆเฟดก็อาจจะต้องมีการปรับลดดอกเบี้ยลงอีกร้อยละ ศูนย์จุดห้า หรืออาจจะลดลดลงร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า สองครั้ง ยิ่งถ้าหากว่าดอกเบี้ยลงแรงก็จะยิ่งทำให้เกิดตลาดกังวลมากขึ้นว่าภาวะเศรษฐกิจถดถอยของสหรัฐจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นระหว่างที่เรารอการประชุมเฟดในครั้งต่อไปตลาดน่าจะเลือกที่จะตอบรับเชิงบวกกับการลดดอกเบี้ยครั้งที่ผ่านมาร้อยละ ศูนย์จุดห้า จากต้นทุนทางการเงินที่ลดลงเราเห็นได้จากตลาดแถบเอเชียที่ rebound ดีดกลับขึ้นมาได้ ในแง่ของกลยุทธ์ครับฟิโนมีนามองว่าหุ้นที่น่าสนใจยังคงเป็นหุ้นเทคโนโลยีสหรัฐและก็กลุ่มตลาดหุ้นของประเทศ Emerging Markets ซึ่งเราก็รวมอยู่ในตลาดนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและก็คลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายครับ